ดีค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีพฤษภในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือ Energy ของพฤษภทำไมใบแรกเป็น Ten of Swords สิบดาบ ความรักที่จบลงไปด้วยความเจ็บปวดนะคะ Page of Pentacles อืมเป็นการอาจจะเป็นการตัดสินใจของคุณเองก็ได้นะ King of Swords Queen of Swords โอ้ขึ้นมา เป็น Energy ที่คู่กันอยู่นะคะ ในเรื่องของสิบดาบนะ คุณอาจจะต้องเคยผ่านนะคะ ในเรื่องราวของการที่อาจจะมีในเรื่องของปัญหาถาโถมเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะ ไอ้นู่น สิ่งนู้นสิ่งนี้เข้ามานะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกถึงว่าเออมันสร้างความเจ็บปวดให้กับเรานะคะ สร้างความเสียใจผิดหวังให้กับเรานะคะ แต่ก็มันเป็นการจบที่มันจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่นั่นเองนะคะ เป็นเรื่องของ painful ending นะคะ มันมันอาจจะเสียใจก็จริง มันอาจจะเจ็บปวดก็จริงนะคะ อย่างที่เขาว่าเจ็บแต่จบ ซึ่งมันก็จะต้องเป็นการจบสิ้น <coughs> นะคะของอปัญหาทั้งหลายทั้งมวลที่เคยมีมานะคะ แล้วก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่สักทีนะ ในการเริ่มต้นนะคะ ก็จะมีเรื่องราวนะของความรักที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่ง และเรื่องราวความรักที่ คุณจบลงไปอะถ้าหากว่าเป็นความรักที่มีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามานะคะ มีความไม่เท่าเทียมกันต่างๆ ก็อาจจะต้องจบลงไปจริงๆนะ ในเรื่องของ energy ที่คู่กันเนี้ยนะคะ คุณก็อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็ได้นะ แต่ว่าเมื่อคุณอยู่คู่กันเนี่ยบางทีนะคะ มันเป็นแบบเหมือนต่างคนต่างแรง ต่างคนต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะใช้คำพูดบางอย่าง นะที่อาจจะทิ่มแทงกันได้ หรืออ่าเป็นในเรื่องของการที่คิดอยากจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในเร็วๆนี้นะคะ อยากที่จะตัดปัญหาบางอย่างออกไปนะคะ ตัดให้จบสิ้นปัญหานั่นเองนะ เอาละนี่ก็คือ ใน energy ของพฤษภนะคะ จะไปดู energy ของใครคนหนึ่งบ้างนะ ว่าเขาเป็นอย่างไรในตอนนี้นะคะ The Hierophant Nine of Wands The Fool Knight of Swords แล้วก็ Ace of Cups นะคะ เอาละใน energy ของเขานะ มันเหมือนว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยมีในเรื่องของความโกรธนะคะ มีเรื่องราวนะคะที่ทำให้ต้องมีการโต้เถียงกันทะเลาะเบาะแว้งก็ตามนะคะ เขา อาจจะเคยรู้สึกว่าเขาใจร้อนวู่วามนะคะ หรือว่าโกรธคุณ แต่ในที่สุดเนี่ย คือในความโกรธเนี่ยมันมีทั้งทั้งมีความรักแล้วก็โกรธอยู่ในตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมาถึง energy ของการให้อภัยนะคะ มันเหมือนกับว่าโอเค ในที่สุดก็โกรธไม่ลงนะคะ ในที่สุดก็มีการให้อภัยหรืออยากที่จะให้มีการขอโทษการให้อภัยซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าโดยพื้นฐานเขาเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะ ปลดเปลื้อง ความรู้สึกว่ามันหนักอึ้งนะคะ หรือว่า สิ่งที่พันธนาการต่างๆนะ เขาอาจจะอยากที่จะใช้ชีวิตอิสระในช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนกับว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นในทิศทางใหม่ๆนะ หรืออาจจะมีการเดินทางก็ได้นะคะ ช่วงนี้เขาก็เป็น อารมณ์ช่วงที่ค่อนข้างใจร้อน ถ้าเขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ค่อนข้างที่จะใจร้อน อยากจะเริ่มต้นสิ่งนั้นเร็วๆนะคะ เพราะว่า เรามองว่าใจเขาอะมีใครคนหนึ่งอยู่ในใจนะคะ เป็นความรักที่เขาจะนำมามอบให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนกับความรักเนี่ยมันได้เกิดขึ้นในใจ แล้วก็อยากที่จะรีบเร่งนะคะ รีบเร่งที่จะทำให้เรื่องราวตรงนี้มันสำเร็จไปโดยเร็วนั่นเอง คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับพฤษภนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ ต่อไปนะคะ เราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มกัน สถานการณ์และแนวโน้ม Nine of Wands Queen of Cups เหมือนมีใครบางคนสร้างกำแพงขึ้นมานะคะ Queen of Swords Two of Wands Ten of Wands เลย King of Wands The Tower Hangman Six of Swords Six of Wands นะคะ แล้วก็ The High Priestess ดู การสรุปจะเป็นอย่างไร Six of Swords เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะใน สถานการณ์ความรักและความสัมพันธ์ของพฤษภ เป็นอย่างไรนะคะ คุณอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกว่าต้องเหินห่างห่างเหินจากใครบางคน มันมีการหรืออาจจะมีการ move on ก็ได้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ หรืออาจจะเป็นระยะทาง มีเรื่องของระยะทางเข้ามานะคะ กั้นกลาง หรือจำเป็นที่จะต้องเดินทาง จำเป็นที่จะต้องอยู่ไกล อะไรแบบนั้นเอง ที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีคนที่ดื้อรั้นนะคะ แล้วก็มีอีโก้ทำให้เกิดมีความรู้สึกว่าเป็นคนเอาแต่ใจนะคะ แล้วก็เกิดปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง โต้เถียง หรือว่าใช้คำพูดที่ไม่ดีนะ แล้วก็มันเหมือนกับ อืม อยากที่จะมีการ เอาชนะกันก็ได้นะคะ เอาชนะค้าคานกัน ก็เลยทำให้เกิดปัญหา แล้วก็เกิดความรู้สึกเหนื่อย ทั้งเหนื่อยและหนักนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายนะคะ อีกคนก็รู้สึกเหนื่อยมากๆเลย กับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ภาระที่ต้องแบกรับรวมไปถึง มีความรู้สึกว่าทุ่มเทอยู่แต่เพียงฝ่ายเดียวโดยที่ไม่ได้อะไร อีกคนนึงก็รู้สึกเหนื่อยกับเรื่องของการที่ ถูกสร้างกำแพงนะคะ มีการสร้างกำแพง กั้นระหว่างสองคนขึ้นมาณที่นี้นะคะ บางทีก็เหนื่อยกับเรื่องของความหวาดระแวง ความหึงหวงต่างๆด้วยนั่นเอง แต่ก็มีในเรื่องของการสืบส่องอยู่นะ มีการสืบส่อง อาจจะเป็นธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ ยังอยากที่จะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หรือว่าเอ่ออาจจะด้วย ความรู้สึกของความเป็นห่วงก็ได้นะคะ ทีนี้เป็นอย่างไร เราก็ยังเห็นมีใครบางคนนะที่นี้นะ ที่ยังแบบ อรอคอยอยู่ด้วยความรักนะคะ ถึงแม้เราจะมีความรู้สึกว่าเราทุ่มเท ความรักให้จนล้น นะคะ แต่มันก็เหมือนแบบโอเค ในเมื่อเรา รักไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ แต่มันก็เห็นว่า อาจจะเป็นช่วงที่ต้องหยุดคิดนะคะ ต้องหยุดที่จะพิจารณา ตัวเองว่าการอยู่นิ่งเฉยตรงเนี้ยถึงแม้จะมีความรู้สึกว่า มันดูช่างน่าอึดอัด มันดูหาหนทางไม่เจอนะคะ หรือว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี จะ take action อย่างไรอะไรแบบเนี้ยนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลัน ไม่ทันตั้งตัวต่างๆนะ อ่า น่าจะมีการห่างกันในช่วงนี้แหละ ห่างกันด้วยกำแพงที่กั้นระหว่างกันด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะต้องมีการเดินทาง จำเป็นต้องมีการเดินทาง หรือว่าเออบางคนก็อาจจะตัดสินใจว่า ฉันต้องออกไปจากตรงนี้อย่างน้อยก็สักพักนะคะ ห่างกันสักพัก นะคะ บางคนก็แบบ เก็บข้าวของออกไปอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่บางคนก็มีความจำเป็นจะต้องเดินทางไกลนั่นแหละ <coughs> และนี่ก็คือนะคะสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปนะคะเราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่ง ว่าเขาว่าคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับพฤษภ I think I see you everywhere ฉันคิดว่าฉันไปตรงไหนก็มองเห็นเธอในทุกๆที่นะ อันนี้ก็บอกถึงความคิดถึงนั่นเอง ทุกอย่างน่าจะดูหลอนแล้วล่ะสำหรับฉันนะ I know I made a huge mistake แล้วฉันก็รู้ดีว่า อืม ฉันได้ทำผิดพลาดบางอย่างลงไป I'm sorry for hurting you และฉันก็เสียใจนะ รู้ เอ่อ อยากขอโทษที่ทำให้เธอเจ็บปวดผิดหวัง My inner child feel insecure and not good enough ปัญหาทั้งหมดมันก็อาจจะมาจากฉันเองนั่นแหละนะ ด้วยปมประเด็นบางอย่างในวัยเด็กทำให้รู้สึกถึงว่า ไม่ค่อยไว้วางใจนะคะ ในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอด้วยนะคะ การดีไม่พอก็อาจจะทำนำมาซึ่งความหึงหวงต่างๆ I feel a very strong connection with you แล้วฉันก็รู้สึกถึง strong connection เลยนะคะ ว่าเราสองคนต่างก็อาจจะมีแบบการเชื่อมต่อจิตที่แบบสื่อกันได้อย่างรุนแรงนั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขาคนนั้น ว่ามีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง You came closer than anyone แต่เธอคงไม่รู้หรอกนะว่าเธอเข้าใกล้ฉันมากกว่าใครคนอื่นๆแล้ว I left when I saw you with someone ที่ฉันเดินออกไปอ่ะ เพราะว่าฉันเห็นว่าเธอมีคนอื่นนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดของฉันก็แล้วแต่ I feel you leaving me behind แล้วฉันก็รู้สึกว่าเธอเป็นคนที่ชอบทอดทิ้งฉันไว้ข้างหลัง I know I was a distraction from your pain แล้วฉันก็รู้ถึงความเจ็บปวดของเธอ I want to tell you how I feel แล้วฉันก็อยากจะบอกความรู้สึกทั้งหมดเหล่านี้ให้เธอได้รับรู้ แล้วนี่ก็คือนะคะ ความลับที่อยู่ในใจของเขา เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเส้นทางแห่งความรักของพฤษภเป็นอย่างไรสำหรับเส้นทางนี้ make a decision จะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ take off a mask ก็อาจจะมีการแบบตัดสินใจที่จะเปิดเผยความรู้สึกทั้งหมดก็ได้นะหรือว่ามันเคยมีการใส่หน้ากากนะคะ หรือว่าปิดบังซ่อนเร้น หรือว่าเออซ่อนความรู้สึกบางอย่าง ก็อาจจะเปิดอกเปิดใจคุยกันนะ healing process มันมีขั้นตอนกระบวนการที่ต้องมีการรักษาเยียวยานะคะบาดแผลและจิตใจ เพราะว่ามันมีความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในนี้ memory recall แต่ความทรงจำเนี่ยมันก็มักจะย้อนกลับมาเสมอเลยสำหรับความทรงจำนี้นะคะ อยู่ๆก็มีความคิดถึงขึ้นมานะคะ หรือคิดถึงโดยไร้เหตุผลก็ได้ Trust your gut จงเชื่อในเซนส์สัญชาตญาณการหยั่งรู้ของตัวเองนะคะว่าลองถามหัวใจตัวเองดูดีๆ ว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร เราจะไปดูนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้ให้กับพฤษภว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร โอ้ happy ever after อาจจะมีการ คือในที่สุดเนี่ย จะได้มีการอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของ mis misunderstanding หรือเปล่านะคะ เรื่องของความเข้าใจผิดบางอย่างเกิดขึ้นด้วย have faith จงเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ intersection ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปนะคะ ลองอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนก็ได้นะคะ ว่าขอให้นำทางเลือกตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดีที่สุด แต่ก็ต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธานะคะว่าเออเราเราการตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี้ยอืมมันเต็มไปด้วยการคิดไตร่ตรองเป็นอย่างดีพร้อมกับฟังเสียงหัวใจของตัวเอง forgive and forget อาจจะมีการให้อภัยกันนะคะ ให้อภัยแล้วก็ลืมในสิ่งที่ผิดพลาดมานั้นนะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับพฤษภบ้าง สำหรับ Angel นะคะ บอกว่า Wedding New Love Soulmate Past Life แล้วก็ Trust นะคะ จงมีความเชื่อมั่นและเชื่อใจนะในเขาบอกว่า this situation involve uh, marriage นะคะ ก็คือในสถานการณ์นี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งงานนะ อืม อาจจะเป็นคู่ที่แต่งงานกันแล้ว แล้วเกิดปัญหาทั้งหมดทั้งมวล การที่จะต้องจบหรือว่าการที่มีปัญหาเรื่องของ commitment การแต่งงานนะคะที่ทำจะต้องให้มันเกิดปัญหาขึ้นมานะ New Love ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามานะคะ ความรักที่เป็น soulmate เนื้อคู่ที่แท้จริง ทีนี้ความรักครั้งใหม่เนี่ย มันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าคนในอดีตที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้ว เพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าที่จะย้อนกลับมานะคะ หรือถ้าเป็นรักใหม่เลยคือคนในอดีตชาตินะคะ ตรงนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ของแต่ละคนนะว่า ความรักระหว่างเรานะคะ กับคนที่มีปัญหากันอยู่เป็นอย่างไรจะมาเริ่มกันใหม่ได้ไหม หรือว่า กับ ไม่เราไม่ได้มีใครนะ แล้วเราก็จบความสัมพันธ์ไปแล้ว ความรักครั้งใหม่ก็กำลังจะมา ความรักครั้งใหม่คุณจะได้เจอกับ soulmate ที่เป็น past life relationship นะคะ คนในอดีตชาตินะ จงเชื่อเชื่อมั่นและศรัทธาว่า คุณนะคะ จะได้เจอนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลง สิ่งที่เป็นความรักที่ดีขึ้น ข้อคิดสำหรับพฤษภคืออะไร และนี่คือข้อคิด you don't need to know now บางอย่างอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องรู้ทั้งหมดในตอนนี้นะคะ แต่จงรู้ไว้ว่า you did all your best คุณทำดีที่สุดแล้วใช่ไหม Take a break from your own thoughts แล้วคุณก็ คิดมากเกินไป จงหยุดคิดมาก ปล่อยวางหยุดพักบ้างนะ คุณน่าจะสับสนในใจมากๆเลยนะคะ ว่าจะตัดสินใจยังไงดี จะ take action อะไร Stop confusing yourself หยุด สับสนในตัวเองนะคะ เพราะว่าอะไร is not worth it มันไม่คุ้มค่าหรอกนะ ที่จะต้องมานั่งปวดหัวต่างๆ เอาละนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของพฤษภ <coughs> นะคะคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะหรือว่าสมัครเรียนเรามีคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะสำหรับดูดวงส่วนตัวนะคะหรือว่าสร้างรายได้เสริมก็ได้เช่นกัน คอร์สดึงดูดรักแท้นะคะตอนนี้ก็สามารถที่จะใช้กฎแรงดึงดูดนะในการที่จะดึงดูดความรักที่ดีดึงดูดคนที่ใช่นะคะเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณหรือแม้แต่ขจัดปัญหาของบุคคลที่สามก็ได้เช่นกันคุณสามารถไปดูช่องนิลยา Law Attraction นะคะเลื่อนเออไปที่หน้าช่องนะแล้วก็เลื่อนไปดูคลิปที่เราจัดไว้ให้หรือว่าจะลงคอร์สเรียนก็ได้ ใน channel ของ Nillaya Tarot นะคะเราก็มี ร้านค้านะคะที่จะมีการนำเสนอสินค้าที่จะสามารถที่จะ เลือกเข้าไปนะคะซื้อในนั้นได้นะเช่นเครื่องฟอกอากาศนะคะที่จะ ช่วยกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะแล้วก็ หน้ากากนะคะหน้ากากป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เช่นกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ